สวัสดีครับพี่สายทองครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่สายทอง
ได้ยินค่ะ
คราวที่แล้วเนี่ยพี่สายทองโทรมาคุยกับผมใช่ไหมตอนนี้พี่ส่งขามาให้ดูแล้วเนี่ยหนาวเหมือนกันนะ
เจ็บมาก
เจ็บใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันทั้งเจ็บทั้งอาย
ต้องเจ็บ ค่ะ
เวลาเดินมันตึงเลยใช่ไหม
ตึงค่ะต้องใช้วัสลินทา
ถ้าไม่ทานี่
ค่ะ
เดินได้ไหมครับ
จนตึงไม่ได้ค่ะมันตึงมันแตก
แตกมาในเลือดเลย
ถ้าเราไม่ทาวัสลินน่ะมันจะตึงแล้วก็แตกจะมีเลือดซิบออกมาเลยค่ะ
โอ้นี่พูดแบบคุณดาวุฒิบอกเป๊ะเลย
ค่ะ
แล้วอยู่ในสภาพขาแบบเนี้ยมาเป็นเวลากี่ปีครับ
มัน30 กว่าปีนะแต่เราก็รักษา อะไรอะสเตียรอยด์
ครับ
โรงพยาบาลเป็นหายเป็นอย่างเงี้ยแหละแล้วมาตอนหลังหยุดเลยเขาบอกว่าโรคนี้รักษาไม่หายเขาจะให้ไปเข้าตู้อบรังสีแล้วก็โรคสะเก็ดเงินเนี่ยเราตายเอาไปด้วยอย่างเงี้ยเขาว่าอย่างเงี้ย
อืม คุยกันเรื่อง
มันหัวโหดร้ายอ่ะ
รักษาไม่หาย
คือยังไงเสียเนี่ยต้องอยู่กับมันไปจนวันตายพูดง่าย
ใช่ค่ะ ใช่อยู่ไปจนมันตาย
ตายก็ต้องเอาไปด้วยอ่ะ
ก็เลยท้อไม่อยากรักษาแล้วก็คิดในใจว่าเอ๊ะทำไมเนาะโรคผิวหนังแค่นี้รักษาไม่หายคนที่เป็นมะเร็งเขายังรักษาหายเขาผ่าตัดลำไส้เขายังรักษาหายแค่โรคผิวหนังทำไมยาดีๆไม่หาไม่มีเลยเนาะหมอ
พี่สายทองนี่อยู่จังหวัดไหนนะครับขอทวนอีกทีหนึ่ง
อยู่ลำปางค่ะ
อยู่ลำปางดันด้นหาตรงไหนบอกว่ารักษาดีก็ไปหมด
ไปหมดเชียงใหม่อะไรกรุงเทพไปมาหมดอ่ะเขาจะฉีดยาให้แต่ไม่ฉีดไม่เอาครัว
เขาจะฉีดยาอะไรครับ
ฉีดยาให้มันหายเป็นผื่นคันอะไรนั่นน่ะ
ฉีดสเตียรอยด์เหรอ
ใช่คงเป็นงั้นนะเข็มมันแพงๆแล้วก็มันอยู่ได้แค่เดือนหมดวิยางก็ออกอีกก็ไม่กล้า
ก็คือเสียเงินฉีดไปเรื่อยพี่สายทองภาพที่ผมกำลังขึ้นให้ทางบ้านดูเนี่ยนะฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นแบบว่าเป็นดวงเต็มไปหมดเลยฝั่งขวาเนี่ยนะครับไม่มีแล้วเป็นดวงดวงเห็นแต่ร่องรอยมันเฉยๆอันนี้คือขาพี่ข้างเดียวกันใช่ไหม
ก็เลย ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ข้างเดียวกันค่ะข้างเดียวกันอันนั้นถ่ายตอนที่เรายังไม่ได้รักษาเนาะ
ที่มันหายแล้วนี่
ค่ะ ถ่ายเมื่อวานนี่เองที่ส่งไป
โอ้ยเมื่อวานนี้สดๆร้อนๆเลยขาตัวเองเปลี่ยนไปขนาดนี้รู้สึกยังไงครับ
สบายอ่ะตั้งแต่เป็นสะเก็ดเงินกางเกงขาสั้นขาสามส่วนอะไรใส่กับเขาไม่ได้มั่นใจไม่ต้องใส่ถุงเท้าเลยค่ะ
ครับ
แต่พอมาเจอเอนไซม์เจนิฟูดยิ่งดีใจมากขึ้นก็มีกำลังใจมากขึ้น
ครับจนถึงวันนี้นะครับมีการรักษาเป็นเวลานานเท่าไหร่ครับกว่าจะมาถึงจุดนี้ครับ
3 เดือนค่ะ
3 เดือนเอง
เร็วครับเร็วครับ
เป็นมา30ปีแต่
รักษา3 เดือนกินเจนิฟูดไป4
เร็วมาก เร็วมาก
กล่อง
3 เดือนเนี่ยกินตกวัน ละซองบางวันก็2 ซอง
วันละ ค่ะ
3 เดือนกับการบำบัดด้วยเอนไซม์นะครับ
อีก30 ปีรักษา3 เดือนดูไม่นานเลยแป๊บเดียวทุกวันนี้ไปเจอเพื่อนๆที่เขาเป็นกันก็ให้เขาดูตัวจริงมั่งถ่ายภาพให้เขาดูมั่งจนถึงทุกวันนี้เขาก็ดีจริงดีจริง
นะแล้วหลีกเลี่ยงอาหารอะไรบ้างถึงได้ผลดีอย่างนี้
คุมอาหารของหมักดองไม่กินของทะเล
ครับ ครับ
ปลาร้ากะปิกินกินแต่ผักกาด
ผักสด
หมูไอ้ผลไม้ไม่มียาง
ผลไม้ที่ไม่มียางด้วยนะ
ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวน้ำปลาเกลือไม่กิน
ไข่กินไหมไข่
ไก่ไข่ยังไม่ได้กินไก่ไข่กินได้ถ้าถามคุณวรุษ
ได้ครับผมกินครับ
กินเหรือไม่คันใช่ไหม
ครับ
ไม่คัน
ถ้ากินแล้วมันเห่อขึ้นมาอีกมาปรับคุณวุฒิ
โอ้ยผมกินมา5-6 เดือนแล้ว
จัดเลยครับ
ค่ะ
คุณพี่สายทองให้กำลังใจเพื่อนๆหน่อยครับ
เพื่อนๆทุกคนที่เป็นสะเก็ดเงินนะคะให้อดอาหารของแสลงของหมักดองของทะเล
จ้ะ จ้ะ
อย่าเพิ่งกินนะคะขอให้กินของที่ห่วงห้ามก่อน
เหล้าเบียร์
ถ้าหายหายแล้วค่อยกลับมากินได้ค่ะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆที่เป็นสะเก็ดเงินอดทนสู้ๆนะคะขอให้หายไวๆนะคะ
เหมือนกับพี่สายทองนะครับที่กำลังจะหายแล้ว
ค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับพี่สายทองครับที่มาให้ความรู้เป็นวิทยาทานแก่ผู้คนมากมายที่ติดตามเราอยู่นะครับ
ค่ะค่ะ
ขอบพระคุณมากครับขอให้สุขภาพแข็งแรงครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอนไซม์บำบัดปลอดภัยมีอย.มั่นใจได้ มีคุณหมอแนะนำ ไม่มีสเตียรอยด์และสารเคมีใดๆ ไม่ต้องทานไปตลอดชีวิต ง่ายๆ แค่ชงแล้วดื่ม ที่สำคัญไม่แพงเลย เพียงวันละ 40 กว่าบาทเท่านั้น ชีวิตใหม่ไร้สะเก็ดเงินกำลังรอคุณอยู่ โทรเลย 092 273 9325 092 273 9325 092 273 9325